สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PeeBoat แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Terraria เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวสำหรับคลิปภายในวันนี้นะครับทุกคนเราจะมาทำการสู้เจ้าบอสหนอนกันนะครับที่ผมบอกไปใน อี พี ที่แล้วเลยเนาะนี่เป็นบอส biome นี้เลยนะครับนี่ biome นี้เลยเนาะก็ไอ้เจ้าบอสตัวนี้นะผมทุกคนมันสามารถเรียกได้สองวิธีนะครับนี่เดี๋ยวผมพาไปดูนะว่ามันมีวิธีอะไรกันบ้างนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มจากวิธีแรกกันเลยดีกว่านะครับวิธีแรกคือเรา craft นะครับ craft เป็นเหยื่อล่อของมันเนาะก็วิธีการ craft ให้เราเอาไอ้เจ้าขวดน้ำนะครับนี่ขวดน้ำวางตรงโต๊ะเนาะแล้วก็มาตรงโต๊ะ craft นะครับนี่ให้เรา craft ถุงอันนี้เลยเนาะป๊าบก็หาได้จากเห็ดนี้นะครับนี่แล้วก็มา craft ประมาณนี้อ่าได้มาแล้วนะครับอู้เยอะเกินนะมาเอามาเยอะเลยนะครับแล้วเราก็จะใช้เป็นไอ้นี่ด้วยนะครับผมมันเป็นเหมือนเศษเนื้อที่ได้จากไอ้เจ้าตัวลอยฟ้าไม่ใช่ลอยฟ้าไม่ใช่ลอยฟ้าครับทุกคนผมจะเรียกว่าอะไรดีอะไอ้เจ้าตัวไอ้นี่นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเนาะผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับไปแล้วก็เดี๋ยวอัปเดตสักนิดนึงละกันนะครับทุกคนนี่ตอนนี้ผมได้มีนี่ฮุกแล้วนะครับโคตรจะเฟียวนะเดี๋ยวบอกนะครับว่าผมหาซื้อมาจากไหนนะครับทุกคนแล้วก็ได้เจ้านี่มันเป็นแส้นะครับโอ้โหแบบมีด้วยเหรอเพิ่งรู้นะครับผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะนี่นะผมแส้นี่เดี๋ยวแส้ตีซอมบี้นะครับทุกคนโคตรจะเฟียวนะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไป craft ของใหม่ด้วยนะครับทั้งแส้ทั้งฮุกเลยเนาะจะมีอะไรกันบ้างนะครับอุ้ยนี่ไงตัวนี้นะครับทุกคนที่มันสามารถ drop นี่ไอ้เจ้าเศษเนื้อนี้เนาะโอเคก็วิธีการ craft เจ้าตัวบอสตัวนี้นะครับผมเราก็ต้องลงมาบริเวณตรงนี้นะครับนี่นี่ตรงนี้นะครับโอเคขอลองลงไปสักนิดนึงลงไปครับสักนิดนึงนะครับมาคือก็ biome นี้มีอยู่สองที่นะครับมีตรงนี้แล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับผมนี่ผมยังไม่ได้ลงเลยเนาะเดี๋ยววันนี้เราลงแค่ตรงนี้ก็พอแล้วนะครับเนาะไปน่าจะหลายตัวอยู่นะครับบอสนี่เห็ดก็ขึ้นตามนี้เลยนะครับก็ผมปลูกไว้เองแหละถ้าไม่ปลูกก็คงไม่ขึ้นแหละครับเนาะใช่ปึ๊บปึ๊บโอเคเดี๋ยวลงบริเวณตรงนี้อ่าแซ่นี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับถือว่ามันเอาเรื่องนะโอ้โหอุ้ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับสนุกนะสนุกนะแส้อันนี้ก็ซื้อมาจาก เอ บี ซี ไอ้ตัวนั้นเลยนะครับที่ผมบอกว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงแต่จริงๆมันคือแส้เนาะโอเควิธีการ craft บอสเลยนะครับก็ให้เรามาหาแท่นบูชาตรงนี้เลยนะครับทุกคนก็กดทำการ craft ไปเลยเนาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคเราได้มาบอสมาสี่ตัวนะครับนี่โอ้โหเยอะนะเยอะนะบอสสี่ตัวเลยนะครับผมถือว่าใช้ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนิดนึงมาตอนนี้ตอนคืนด้วยนะครับผมเอาไงดีเดี๋ยวเราทำการ craft อาวุธใหม่กันเลยดีกว่านะครับผมอาวุธที่ผมจะ craft นั่นก็มีสามอย่างด้วยกันนะเอ้ยสองอย่างครับทุกคนอีกอันหนึ่งมันไม่ใช่อาวุธอันแรกนะผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าวัสดุที่ผมใช้ในการ craft นะผมนั่นก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับนี่มีเจ้าเวก็คือเถาวัลย์นะครับแล้วก็ไอ้นี้เนาะเหมือนเป็นสปอร์ jungle นะครับเนาะแล้วก็อันนี้เป็นเหล็กไหลผึ้งนะครับก็หาได้จาก jungle หมดเลยนะครับโอเคก็สิ่งที่ผมจะ craft นะครับผมก็คืออันนี้เลยนะครับอย่างแรกอ่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูสักนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวอืมอ๋อเราต้องใช้ไม้ด้วยนะครับผมลืมผมลืมผมลืมเออเราลืมนะครับเดี๋ยวผมขอเอาไม้ป่า jungle มานิดนึง อ่านี่สิบหกอันมา นี่ที่ผมจะ craft สามอย่างก็คืออย่างแรกกันเลยดีกว่านะครับโยโย่นะครับโยโย่อเมซอนนะ นี่ damage ก็อู้ damage ยี่สิบสามเลยนะครับอันนี้ก็ตกกระป๋องนะครับตกกระป๋องเออ ตั้งต่อไปนะผมนั่นก็คือแส้ใหม่นะครับ ครับบาลีแส้ใหม่อันนี้ก็ตกกระป๋องอีกแล้วนะครับผมแส้ใหม่เนาะ โอ้ แส้ใหม่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโยโย่ใหม่นี่และอย่างต่อไปนะผมก็จะเป็นเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลียวรถนะครับเฮ้ยไม่ใช่นะครับนี่อันนี้เลยนะครับมันเป็นฮุกนะครับทุกคนนี่ ก็เอามาใส่แทนอันนี้อ่านี่ก็เก็บเก็บไว้นะครับหรือว่าเอาไปทิ้งก็ได้นะแล้วแต่เลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะเก็บไว้แล้วกัน ปึ๊บอันนี้เก็บไปหมดนะครับโอเคอันนี้เก็บไปหมดมาเดี๋ยวเรามาลองดูอาวุธใหม่กันเลยดีกว่านะครับว่าจะความสามารถอะไรกันบ้างเนาะ อู้ speed ลดลงนะครับอันนี้เดี๋ยวนะ craft ใหม่ได้ไหมผมไม่อยากได้ ผมลืมดูเลยนะเดี๋ยวเรา craft ใหม่ดีกว่านะครับไม่เป็นไร เราจะได้แบบอ่าเอฟเฟกต์ดีๆหน่อยนะ โอเค ได้มาเป็นโอ้ยทำไมยี่สิบสองอุ้ยผมตกใจเวอร์ไปหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยแต่ดีแต่ดีแต่ดีโอเคเอามาแทนอันนี้นะครับอันนี้ก็อุ้ย อันนี้ก็เก็บทิ้งไปเลยอุ้ยอันนี้เก็บทิ้งไปโอเค มา ฟูฟูอันนี้เป็นแส้นะครับผมมาที่ผมจะสู้ในวันนี้นะผมก็จะใช้แส้โยโย่แล้วก็เจ้า swordfish อันนี้เลยนะครับมา ปึ๊บ เดี๋ยวขอลองดูสักนิดนึงโยโย่อ่ะ อ๋อตีไม่ได้ โอ้ตีไม่ได้นะครับผม มา เรามาเริ่มสู้กันเลยดีกว่านะครับทุกคนอย่างแรกเราก็ต้องไป biome นู้นเลยเนาะในการอัญเชิญบอสอันนี้ออกมานะครับผมมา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 เดี๋ยวเราเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมลืมผมลืมของนิดนึงอันนี้จะเป็นวิธีสู้บอสที่สองเลยนะครับโดยการที่เราไม่ต้อง craft อะไรทั้งสิ้นนะเตรียมไปแค่ระเบิดนะครับก็เดี๋ยวเราจะใช้เป็น ระเบิดไดนาไมต์แปดลูกแล้วก็อืมไม่มีระเบิดธรรมดาเลยเหรอโอ้สามสิบลูกโอเคได้อยู่นะครับประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะ craft เป็นระเบิดเหนียวหนึบเนาะอันนี้มันจะระเบิดแล้วติดกำแพงนะครับ โอเค เราจะใช้ระเบิดอันนี้นะครับในการอัญเชิญบอสนะครับทุกคนจะเป็นไงเดี๋ยวรอดูนะครับรอดูเนาะ ปั๊บปั๊บ ผมก็อธิบายไม่ค่อยเก่งด้วยนะครับนี่อันนี้ฮุกใหม่เนาะความสามารถของฮุกใหม่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสามารถฮุกได้หลายที่หลายทางนะครับนี่ แบบนี้เนาะมากสุดสามทางนะครับประมาณนี้ ผมขอลองดูโยโย่ใหม่ได้ไหม โอ้ โอ้ damage ยี่สิบก็ไม่ไม่ไม่แย่นะครับไม่แย่ นี่ โยโย่ใหม่ก็เหมือนจะมีเอฟเฟกต์อะไรสักอย่างด้วยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่แน่ใจว่าติดพิษหรือเปล่าเนาะถ้าติดพิษนี่เกี่ยวเลยนะครับ อู้เหมือนจะติดพิษหรือเปล่าติดหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยติดพิษด้วยนะครับผม <laughs> ใช้ได้เลยนะ โอ้โห ไม่แย่นะครับนี่ โดนแส้สะบัดอ่ะ โคตรปั่นนะครับแซ่โอเคเดี๋ยวผมขอทำการสู้บอสวิธีที่สองก่อนเลยละกันเนาะโดยการอัญเชิญบอสนะครับก็ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปลงตรงนู้นที่เดิม โหแซ่ แซ่ damage แรงจริงว่ะครับทุกคนดูดิ บอสจะสู้เราไหวไหมเนี่ยโหสงสัยจะไม่ไหวแล้วนะบอสมามามาเดี๋ยวเราลงตรงนี้ โอเค ลงไปเลยอู้ลงไปเลยนะครับลงไปเลยไม่ต้องเตรียมยาใดทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าบอสตัวนี้เราน่าจะไหวนะน่าจะไหวนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อุ้ยผมประมาทบอสไปปะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอปักไฟนิดนึงเนาะมันมืดนะครับ ปึ๊บ อืมประมาณนี้โอเคทุกคนเห็นไอ้เจ้ากลมๆเม็ดนี้ไหมครับไม่รู้ว่าตัวบังหรือเปล่าไม่น่าบังเนาะมีเม็ดๆนี้เลยนะครับถ้าเราตีเม็ดๆนี้สามเม็ดนะครับสามเม็ดขึ้นไปเนาะมันจะเรียกบอสออกมาเลยนะครับปาปาปาเดี๋ยวผมขอลอง โยนให้ดูสักนิดนึงแล้วกันเนาะเพื่อจะมองภาพกันไม่ออกนะครับ ปุ้มมันจะระเบิดอ่าเพราะว่าเราขุดบล็อกนี้ไม่ได้นะครับทุกคนนะบล็อกนี้มันแข็งเกินไปเนาะเราขุดไม่ได้นะครับ เราก็ต้องอาศัย ระเบิดในน้ำไม้อย่างนี้ปุ้ม โอเค อีกลูกนึงอีกลูกนึงอีกลูกนึงน่าจะได้แล้วนะอ่า ตุ้ม โอเคแล้วเราก็จะเอาค้อนนี้นะผม hammer เนาะในการทุบนะครับ โอเค เราได้อะไรมาเอ่ยเหมือนเราจะได้ปืนมานะครับ damage สามสิบกว่าไม่ใช้นะครับปืนผมไม่ชอบเท่าไหร่ มันก็ดีแหละเนาะแต่ผมไม่ใช้นะครับโอเคก็ทำการระเบิดอีกลูกหนึ่งนะครับ มันจะต้องระเบิดทั้งหมดสามลูกเนาะเดี๋ยวผมขอ ทำทีเดียวเลยเนาะอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บ โอเค ปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้ อู้ผมรีบโยนไปหรือเปล่าอันนี้ โอเค เหมือนว่าผมจะรีบโยนไปด้วยนะครับไม่เป็นไรไปอีกลูก นี่ไส้ฟาดโอเค แล้วก็ระเบิดระเบิดอีกระเบิดอีก ตรงนี้ รอรอรอโอเคระเบิดเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็ไปขุดได้เลย มาขุดสองอันแล้วนะครับผมอุ้ยมืดนะ ปึ๊บ มีหนอนมานะครับ โอ้ยหนอนเลยจะสู้แซ่อันนี้ได้อะไรมาไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับเหมือนจะเป็นที่เพิ่มมานาเนาะอันนี้ไม่จำเป็นสำหรับเราเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราเล่นสาย melee อย่างนี้เนาะเป็นสายแส้นะครับสายแส้ โอเค การทุบครั้งนี้เราจะเรียกบอลแล้วนะครับทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราจัดกันเลยไหมก็จัดเลยดีครับรออะไรไป บอสมาแล้วครับผมบอสมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา อุ้ยบอสหนอนนะครับดีเดี๋ยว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 เอาไงดีเอาไงดีมามาเราเริ่มจากการเอาแส้นี้หวดเลยละกันเนาะอู้แส้นี้ถือว่าอู้ตีบอสได้หลายแบบเขาเรียกว่าไงอะหลายหลาย วันนี้ผมพันไปหมดละ หลายทีโอ้โหดูดิ damage ติดพิษเต็มเลยครับทุกคนแส้นี้ ปึ๊บอุ้ยต้องหลบนิดนึงนะอุ้ยก็ อู้ ก็ตีแรงเหมือนกันนะประมาทไม่ได้เลยนะครับบอลนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้ผมติดมุมติดมุมออกนิดนึงโอเค ประมาทไม่ได้นะครับประมาทไม่ได้ แต่มันก็ไม่โหดอะแต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับ โอเค เราใช้แส้ในการสู้แบบนี้ ปึ๊บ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  โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ น่าจะได้อยู่นะโอ้ทุกคนดูครับบอสติดพิษบอสติดพิษรัวๆ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า ปึ๊บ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  เรียบร้อย โอ้บอสเริ่มตัวแตกแล้วนะครับผมตัวแตกรัวๆปึ๊บปึ๊บ ชิว easy ว่ะบอสตัวนี้ easy นะ โอเคน่าจะเกือบหมดแล้วนะครับรอเหลืออีกนิดนึง เหลืออีกนิดนึงเท่านั้น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคโหของกระจายเต็มไปหมดเลยเรียบร้อยนะครับผมนี่บอส easy มากเลยนะครับสู้เสร็จแล้ว easy จริงๆไปเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนกันดีกว่านะครับ โอ้ได้อันนี้มานิดๆหน่อยๆเนาะเดี๋ยวเราไปเรียกบอสจากไอ้เจ้านี้กันเลยดีกว่านะครับเนาะเป็นที่เรียกบอสโดยเฉพาะเลยนะครับ แบบนี้มันค่อนข้างจะเสียเวลานิดนึงเนาะเพราะว่าเราต้องมานั่งปาเดนาไมต์อะไรอีกนะครับเสียเวลาต้องเสียเวลาปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวขอปีนขึ้นไปนิดนึง นี่อาวุธปีนนะครับใช้ได้อ๋อ เหมือนเป็นสไปเดอร์แมนเลยนะ นี่นะครับผม โอเคไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันต้องเรียกตอนกลางคืนหรือตอนกลางวันอะเดี๋ยว โอ้เรียกได้เลยโอเคเรียกได้เลยก็เดี๋ยวรอบนี้เราจะใช้โยโย่ในการสู้นะ เราต้องลองเปลี่ยนดูนะครับปึ๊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 บโยโย่เราต้องเปลี่ยนนิดนึง ปึ๊บโอเค อ่าเราต้องเปลี่ยนเป็นอาวุธโยโย่โดยเฉพาะนะครับผม อ่าอันนี้ โอเคปึ๊บ มาดูสิว่าโยโย่มันจะสู้มันจะสู้อันนี้ได้เราหรือเปล่าอุ๊ย มันจะสู้แส้เราได้หรือเปล่านะโยโย่อุ้ยก็ถือว่าแรงอยู่นะโอ้ damage สี่สิบ มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้แต่ว่ามันตีค่อนข้างจะช้าเลยนะ อืม โอ้ช้านะครับผมว่าช้านะผมว่าช้าไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า มันช้ามากเลยนะครับ เอาเหมือนเดิม แส้ได้แหละอาวุธแส้นี่น่าจะก็สุดละมาโอ้โห ปึ๊บปึ๊บเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบอสบอส บอสไปไหนบอสไปไหนอ๋ออยู่นี่โอเค ปึ๊บ โอ้วุ่นวาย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 สักนิดนึง ขึ้นไปสู้ข้างบนนะข้างบนเราได้เปรียบนะครับ ปึ๊บโอเค อืม หิวยาหิวยา ปึ๊บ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  โอ้ เรียบร้อยโอ้โหแส้นี่ก็จริงครับทุกคนเหมาะสำหรับการสู้ไอ้เจ้านี่มากเลยอะปึ๊บปึ๊บ ติดพิษรัวๆโอเค รอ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 เดี๋ยวรอสักนิดนึง ปึ๊บ จึ๊บจึ๊บ อุ้ยอุ้ยผมจะตายผมจะตายลืมดูเลือดดูดู ลืมดูเลือดเลยนะครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสู้เพื่อนไม่หน่อยลืมดูเลือดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่โอเค ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยอยู่ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดนึงอีกนิดนึง ลืมดูเลือดเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยเสร็จไปอีกตัวหนึ่งเนาะเฮ้ยพักหายใจนิดนึงครับทุกคนเมื่อกี้ผมลืมดูเลือดนะเกือบตายนะครับมา ตอนนี้เราได้อ่าเหมือนจะเป็นหนีแร่นะครับทุกคนไอ้เจ้าแร่นี้นะครับหนีชาโดชาโดอะไรสักอย่างนะครับทุกคนมันสามารถเอาไป craft ชุดเกราะได้เนาะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง craft ชุดเกราะกันดูนะครับมา ก็เดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ขอสู้อีกตัวเลยแล้วกันเนาะ มา ปึ๊บ โอเคปึ๊บ เหลืออีกนิดนึงบอสเหลือเลือดอีกนึง มาโอเคโอ้ยยังไม่ตายเหรอปึ๊บปึ๊บ อ่าเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวไปเก็บบล็อกนิดนึงมันไปแอบอะไรตรงนั้นเดี๋ยวนะ มีไหมตรงนี้โอเคตรงนี้อีก เก็บให้หมดนะครับแร่เราอุตส่าห์สู้เนาะเดี๋ยวเสียแร่ฟรีนะครับมา เก็บเก็บเก็บ อันนี้ก็เป็นแร่ใช่ไหมตรงนี้ โอเค เก็บให้หมดนะครับเก็บให้หมดอู้ตรงนี้ขุดไม่ได้ โอเคประมาณนี้นะครับผมก็ ตัวสุดท้ายด้านนี้ แม่หายใจหายคอเลยนะสู้กันรัวๆนะครับมา ใช้นี้แหละอาวุธนี้ก็โกงใช้ได้ ยืนแทงนะยืนแทงเลยปึ๊บ ได้ไหมใช้ได้ไหมผมขอทน damage นิดนึงเนาะเพื่อจะได้ตีบอสรัวๆนะครับ อู้ใช้ได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่ ผมชอบแส้นี้ตรงที่มันติดพิษเนี่ยแหละครับทุกคนดูดิมันแบบ มันติดพิษเนาะมันโกงนะครับมันติดพิษอะโอ้โห แต่กลางอากาศไปดิครับ โอ้โหแต่กลางอากาศไปรัวๆปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บตรง โอเคเรียบร้อย แรงนิดนึงอย่างละนิดอย่างละหน่อยมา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  โอ้โหปึ๊บ โอเคเรียบร้อยนะผมเดี๋ยวขอขุดลงไปเก็บของนิดนึงอ่าเรียบร้อยนะผมสำหรับคลิปพายเดวีเนาะบอสนะครับถือว่า easy นะ นี่เป็นบอสตัวนึงที่ easy เลยนะครับเดี๋ยวเรากลับไป ดูของที่บ้านดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะ มา เคลียร์ของสักนิดด้วยอันนี้ก็เดี๋ยวเก็บไป ปึ๊บเดี๋ยวเอาแร่ออกมานะครับเมื่อกี้เราได้แร่มาแปดร้อยกว่า โคตรเยอะนะครับแร่แปดร้อยกว่าเดี๋ยวเรามาทำการครับเป็นบาร์นะครับอันนี้ยังเป็นออยู่นะยังเป็นแบบก้อนเล็กๆอยู่นะครับเดี๋ยวเราเอามาหลอมแร่ให้เป็นบาร์กันนะครับอ่าเตาเผา อุ้ยโอเคไปเลยมาตรงนี้ ไป ได้กี่บาร์เอ่ย โอ้ โอ้โหเราได้แร่มาทั้งหมดสามร้อยห้าสิบห้านะผมรวมจากของเก่าเนาะก็เดี๋ยวเราจะใช้ชาโดว์อันนี้บวกกับอันนี้นะผมในการ craft ชุดเกราะเนาะก็วิธีการ craft นะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับ มันก็จะมีบอกด้วยนะว่ามันเพิ่มเอฟเฟกต์อะไรนะครับสำหรับชุดเกราะตัวนี้เนาะมันเพิ่มเอฟเฟกต์ในการตีไวนะครับก็เข้าคอนเซปต์กับแส้เรามากเลยนะครับ นี่ทุกคนดูไว้นะครับแส้เราตีประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลอง craft ดูนะว่าถ้าเรา craft ชุดเกราะมา มันจะตีแส้เร็วขนาดไหนนะครับ มา เรียบร้อยครบเซตแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเราทำการขอซูมสักนิดนึงแล้วกันนะครับนี่ อ่านี่ตัวผมนะครับก็ทำการใส่ชุดเกราะไปเลยเดี๋ยวอันนี้ออกไม่เท่นะครับอันนี้ไม่เท่เอาออก นี่โอ้โหเวลาวิ่งก็เหมือนจะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมนี่เห็นนะ โอ้ย เท่นะครับเท่โอเค ต่อไปเดี๋ยวเก็บของสักนิดนึง โอ้ยผมลืมเลยนะครับว่าผมมีหัวใจเพิ่ม เดี๋ยวขอใช้หัวใจหน่อยละกันนะครับลืมเลยว่าไป craft เพิ่มมาไอ้ไปฟาร์มเพิ่มมานะครับ โอเคเหลือสองหัวใจสุดท้าย ใกล้ครบแล้วอ่าเหมือนเดิมร้อยยี่สิบโอเคประมาณนี้ ไหนทุกคนลองดูซิว่ามันตีเร็วขนาดไหน โอ้ อุ้ยเร็วขึ้นมามากเลยนะอุ้ยถือว่าใช้ได้เลยนะเร็วขึ้นมาระดับหนึ่ง ปึ๊บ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 โอ้โห ใช้ได้เลยนะครับไม่แย่นะโอ้โห โคตรรัว โอเคอันนี้ก็จะเป็นคอนโดของผมเองนะครับคอนโด เอ็น พี ซี เนาะนี่ ก็จะมี เอ็น พี ซี มากมายให้เราเลือกซื้อนะผมนี่ไม่ว่าจะเป็น เอ็น พี ซี ระเบิดเป็นปืนนะครับนี่กระสุนด้วยนะประมาณนี้ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปพายในวันนี้นะครับก็น่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับผมสำหรับคลิปพายในวันนี้เนาะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากผมด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปพายในวันนี้ผมไปแล้วครับผม สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ